สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พาย่างเลาะสวนครับผม เลาะสวนป่าบักบวบครับผมนี่ ข้างทางครับผมนี่ ข้างทางบ้านคุณยายครับผมนี่ เก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับผมนี่ บักบวบใหญ่ครับผม บักบวบใหญ่พี่น้องครับ บักบวบใหญ่ครับผมนี่ ดกๆ เลยครับนี่ ดกแฮงเลยครับนี่ หน่วยมันครับนี่ ครับ หน่วยมันครับนี่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่นี่ ครับนี่ โอ้ บักบวบยาวครับมัน หน่วยยาวๆ เลยครับ บักบวบยาวครับผมนี่ หน่วยยาวเลยครับนี่ โอ้ หน่วยงามครับพี่น้อง เบิ่งเครือมันครับ เครือใหญ่เลยครับนี่ เครือใหญ่ๆ เลยครับนี่ ดกเต็มต้นเลยพี่น้องเอ้ย ดกเต็มต้นเลยครับนี่ ดกเต็มต้นเลยครับผมนี่ <coughs> นี่ หน่วยแก่ครับผมนี่ เก็บบ่ทัน กินบ่ทันครับผมนี่ นี่พี่น้อง นี่ กินบ่ทัน หน่วยบ่ทันนะครับนี่ หน่วยใหญ่ครับผมนี่ สูงครับผมนี่ พุ้น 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 อยู่ปลายไฟก็มีครับผมพุ้น ออกสายไฟสองสามหน่วยครับ หน่วยใหญ่ครับผม หน่วยดกอยู่ครับ หน่วยดกอยู่พี่น้อง เก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับผมนี่ บวบ บักบวบ บักบวบใหญ่ครับผมนี่ สวยงามๆ เลยครับผมนี่ นี่ครับผม เกิดอยู่ตามต้นไม้คานไปเรื่อยเปื่อยครับนี่ ปล่อยไปตามธรรมชาติเลยครับผมนี่ งามๆ เลยครับผมนี่ จอ